นายนิมิต วันไชยธนวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีลงพื้นที่สั่งการค้นหาเด็กชายซูลุยผิวอายุสองขวบลูกคนงานชาวเมียนมาที่หายตัวลึกลับขณะเดินเล่นริมถนนหมู่บ้านสุวรรณวัฒน์หมู่เก้าตำบลสะพังลานอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี โดยมุ่งเป้าไปที่บ่อน้ำต้องสงสัยใกล้สถานที่หายตัว ค้นทุกตารางนิ้วและกำชับเจ้าหน้าที่ตำรวจจัดเวรยามเฝ้าไร่อ้อยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต่อมาพระครูโกมินจันทวังโส เจ้าอาวาสวัดสี่กั๊กราชบำรุงอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีเดินทางมาช่วยตามหาเด็ก เรียกพ่อแม่มาถามชื่ออายุแล้วเข้าไปทำพิธีเปิดทางและทำน้ำมนต์ในไร่อ้อยก่อนออกมาแจ้งว่าเด็กยังมีชีวิตอยู่ในบ้านที่มีสุนัขตัวใหญ่ดุมาก ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ส่งผลต่อจิตใจทำให้ทุกคนมีความหวังมากขึ้นแต่การค้นหาตลอดทั้งวันยังไม่พบเบาะแส
อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube Dailynews Live ขีด ที เอช
อย่าลืมกด subscribe กันเยอะๆนะครับ เย้